สวัสดีครับผมแทค ภรัณยูนะฮะ วันนี้นะครับผมได้ โดนมอบหมายภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะเพราะว่าผมได้เข้าโครงการอดัมเลิฟนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาตรวจเลือดนะฮะแล้วก็จะมาดูซิว่าวันนี้ผมจะเจออะไรบ้างนะครับผมแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่คลินิกนิรนามนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรวจกันนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงแล้วเราจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่าตามเลยฮะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมาตรวจเลือดครับจากโครงการของอดัมเลิฟครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวรบกวนทำบัตรก่อนนะคะรบกวนกรอกเอกสารก่อนจ้า
ต้องทำอะไรบ้าง ครับ ครับ
คุณยื่นบัตรประชาชนด้วยนะคะ
โอเคนะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ได้บัตรคิวแล้วตอนนี้ก็คิวของแทคเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยื่นให้กับพี่คนสวยนะฮะ โอเค
เชิญชั้นบนด้านขวามือจุดบริการที่ 3
ขอบคุณมากฮะ โอเคนะฮะหลังจากที่เราลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยเราจะเจอพรีเซนเตอร์รูปหล่อ2คนนะครับผมจากอดัมเลิฟนะครับผมทุกครั้งนะฮะเวลาคุณจะมาตรวจนะครับคุณต้องพูดว่ามาจากอดัมเลิฟนะครับแล้วคุณจะได้ของขวัญไปนะครับโอเค ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่คลินิกสุขภาพชายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับการตรวจกันนะครับถามว่าตื่นเต้นไหมบอกเลยว่ามากนะฮะพร้อมนะครับพร้อมแล้วไป
ค่ะน้องแทคเคยตรวจ HIV ไหมคะ
ไม่เคยตรวจแบบจริงจังแบบนี้ครับแต่ว่าเคยตรวจเลือดเฉยๆครับ
เคยตรวจเลือดเฉยๆนะคะโอ้พี่ดีใจมากเลยที่วันนี้น้องแทคตัดสินใจมาตรวจ HIV นะคะเพราะว่า
ครับพี่คิดว่าผมไม่ตื่นเต้นบ้างเลยเหรอ ครับ
ค่ะก็เพราะว่าอันที่หนึ่งนะคะเราจะสามารถรู้ได้ว่าเรามีความเสี่ยงหรือเปล่าในการที่จะติดเชื้อว่าพี่ช่วยประเมิน
อือฮึอือฮึ ครับ
นะคะน้องแทคทราบไหมคะว่าปัจจุบันนี้นะคะเราสามารถตรวจ HIV ได้เร็วที่สุดเนี่ย7วัน
ครับ
นะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยต้องรอถึง3เดือน
อืม
นะคะแต่ปัจจุบันนี้แค่7วันและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นถ้าน้องแทคหลังมีเพศสัมพันธ์หรือว่าหลังไปเสี่ยงมาไม่เกิน72ชั่วโมง
อืม อืม
นะคะเรามียาต้านฉุกเฉิน
ครับ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อ HIV เลย
งั้นเอามาก่อนเลยได้ไหมครับ <laughs> โอเคครับ
โอเค ผลตรวจของวันนี้นะคะ
อืม
เป็นผลตรวจ anti HIV
ครับ
ซึ่งเราจะสามารถ confirm ผลเนี่ยหลังจากที่มีความเสี่ยงมาประมาณ 2-3 สัปดาห์ขึ้นไป
อืมอืม
นะคะ จะเป็นผลของวันนี้
ครับ
แต่ถ้าน้องแทคเนี่ยเสี่ยงมาก่อน 2 สัปดาห์พี่จะต้องแนะนำให้มาตรวจซ้ำอีก
อืม ครับ
นะคะ
แล้วก็ถ้าสมมติว่ามาจากโครงการอดัมเลิฟครับจะได้อะไรบ้างครับหมอ
ค่ามาจากโครงการอดัมเลิฟนะคะก็
ครับ
จะมีหนึ่งก็คือ ได้เสื้อนะคะแล้วก็ถ้ามาเป็นคู่เสื้อแล้วก็บัตรด้วยนะคะบัตรสมาชิกนะคะแล้วก็
เสื้อ ครับ ครับ
ถ้ามาเป็นคู่ก็จะได้
กางเกงใน
กางเกงใน
ว้าว คือได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงในด้วยมาแล้วอะไรครับ
และที่สำคัญ นะก็จะมี
อันนี้เหมือนไม้บรรทัดเลยฮะ เอาไว้ทำอะไรครับ ไว้ขนาด
การตรวจวัดขนาดเพราะว่าบางคนเนี่ยมีปัญหามาแล้วแบบมาแจ้งว่าถุงยางอนามัยแตกถุงยางอนามัยหลุดนะคะก็จะมีพี่ก็จะแจกไอ้ตัววัดขนาดให้นะคะ
ครับ ครับเรียกได้ว่าถ้ามาจากอดัมเลิฟเนี่ยเราจะได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงยางป้องกันไม่ว่าจะเป็นเสื้อไม่ว่าจะเป็นกางเกงในโอเคฮะถือว่าคุ้มครับ
นะคะ
โอเค
พร้อมแล้วนะคะ
ตอนนี้ พร้อมยังฮะ พร้อมยังไปตรวจกันตอนนี้ก็ได้เวลาตรวจเลือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตรวจเลือดกันไป ครับหมอครับผมขอตรวจเลือดหน่อยฮะ
ค่ะ
ถ้าผมบอกว่าผมกลัวเข็มหมอจะเชื่อไหมครับ
เจ็บนิดนึงคงไม่เจ็บเท่าอันนี้หรอกค่ะ
โอเคครับมา ข้างไหนฮะซ้ายขวา
ไม่ต้อง
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเอาไว้โอเค
มาสักขนาดนี้แล้ว
นะ
ไม่เข้า
แก้มที่
แกะนะ โอเค เลือดคนเราจะข้นขนาดนี้เลยป่ะครับ
ปกติค่ะ
แล้วมีคนเคยเลือดจางป่ะครับ
สีแดงเข้ม มีค่ะ
มาตรวจเลือดกันนะฮะเหมือนผมครับ โอเคครับหมอขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอเคผม อยากรู้จริงๆฮะว่า สรุปแล้ววันนี้ ผม ติดลบหรือบวก
ค่ะแล้วงั้นก็พี่ก็ขอแจ้งผลเป็นการส่วนตัวนะคะ
อย่าทำให้เครียดดิ <laughs> อย่าทำให้เครียด
น้องแทครู้สึกไงตอนที่รอฟังผลอยู่อะค่ะ
รู้สึก แน่นอนครับทุกคนรู้สึกตื่นเต้น
อ๋อ
ตื่นเต้นมากๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ อืมอืมอืม
ทำไมต้องถามแบบนี้
<laughs> ไม่ต้องถามนี้ทุกคน
คือตอนนี้เราตรวจเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนที่รู้ก็คือเราสองคน คนอื่นจะไม่มีทางรู้นะฮะท่านผู้ชมก็จะไม่มีทางรู้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมต้องขอกราบสวัสดีก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ
ใช่ ค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นไม่เป็นนะครับผมก็ต้องขอบคุณโครงการดีๆนะฮะจากอดัมเลิฟด้วยนะฮะที่พาผมมาตรวจในวันนี้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ